สั้นยังอยู่นะพี่เดินมายิงมั้งเนาะ
ยังอยู่ปะ
ยังอยู่นะยังอยู่ ความสั้นอ่ะ ฟังผมตัวนะ โมโตเชิ้ตมั้งพี่ ตัวเหี้ยอะไรวะยิงเพื่อนเอเคอะ
ขับคาน
จับพร้อมกันพี่
ไม่มีกล้อง
ไปเก็บฮิวได้ก่อนนะ
มีกล้องดูข้างกลาง
บูปะ
พี่ดิฟถือบอมนะ สวยตัวท้ายบู
โอ้ยเฮีย
โอ้ชี้คอม
เมย์ตัวนึงคนละตัว
ไอ้อยู่
หน้าตาดีปะ
โอ้ my god
แฮปปี้มีประโยชน์ครับ แล้วพี่ไม่มีกล้อง
วอร์เดนตาย
โทฟี่
ทอนตาย
โทฟี่สองคน ลงกาลาดมันลงกาลาดตอบลงกาลาดแล้ว
ตาย อยู่แถวเวสเมนอยู่แถวเวสเมน
ล็อกเวทให้อยู่
แต่แบบว่า เข้าคิทเช่นมาบอกได้มีกล้องดู ลูกขยับกล้องทอฟฟี่ได้ปะโดนพี่ อยู่เป็น
อยู่ในครัวแล้วครัวประตูครัวครัวข้างใน
อยู่รถเหตุ
มาสักทีดิวะ
มันลงมาไวมากเลย ครัวเข้ากับสไลด์ล่าสุด
VP ตัวนึง VP ตัวนึง
สไลด์กินหลัง
เออได้กูติดอยู่
แล้วก็ฝั่งบันไดบูสองตัว ติดไฟอยู่แต่ไฟหมดแล้วนะ
เออ
วางขึ้นมาแล้ว
ดักฮอลเวย์ตัวนึง
ไม่ล้มหรอวะ
มาว้าวะกำลังมา เดี๋ยวผมว่าวางแล้ว
แต่กูเก็บไปสี่ดิ
สวย
ตัวนะคนละตัวนะ
บันหน้าต่าง
กล้องกระดาษ มีกล้องกระดาษกล้องปลาอยู่
กล้องกระดาษ
ไม่ได้สั่งกระหลังให้
มั้งเหมือนขึ้นเจาะมาเลย ดันมาหน้าเจาะมากันเข้ากระดาษเข้าพี่เอส อยู่หลังบอมเซิร์ฟเวอร์เดินไปแดงตัวหนึ่ง คอแดงพี่คอแดงแป๊บ
เฮ้ยแล้วก็
เกกับล่างแดง ล่างแดงไม่ขึ้นนะ
อยู่ข้างล่าง
เฮ้ย
มันรอบักอยู่ข้างล่างรอขุด
เฮ้ยพี่ที
แล้วกูคัดไงแล้วกู clutch king ไง
เคยให้ได้มาแล้วจะไม่เคยแล้วพี่เอาได้นะ มันได้ยิง
เนี่ยมารู้อยู่นอกไรบาร์ล่าสุด
นอกเทนตัวหนึ่งเสียงยังดัง
เทนได้
จะเข้าตาย
ดีเทนได้ เข้าฟิตแล้วพี่
ไอ้หน้าเราพี่ตายมีตัวนึง ไม่ปีหน้าเราพี่
เมียมารู้นะเข้าไป
ก็ตัดพี่ไว้ แลบ
โอ้ยโหดว่ะ
เจาะพันตัก ยิงมาผิดทาง
เปิดดี
ตัก
ตักข้ามไม่เจ็บ
เลย
ใส่
ลองฝั่งออยนะพี่
จอดได้ จอดได้
ฟรีตามกูมาหน่อยน้องฟรีตามกูมาหน่อยฟรี
เล่นหน้าต่างไป
บีล่าง
พร้อมป่ะพร้อมป่ะ พี่จะโดดมาสั่งยิมเลยถ้าแบบพี่เจาะ
ผมเคลียร์นะ
พร้อมเดินป่ะพร้อมเดินนะเจาะนะเจาะนะ
โซลิตายห้องน้ำตัวท้ายห้องน้ำตัวท้าย
ใส่เลย
เฮ้ยพี่เอาหมดเลยว่ะ
เอาหมด
เวอร์
หน้าต่างยิ้ม
มาเข้าเลย
รถจี๊ดตัวนึงประตู มีกล้องในห้องนอนเข้ามาแล้วประตูห้องนอน
ตัวไม่รู้พี่ดิ
มันตัก รถจี๊ดดอกพี่ดิ ดูประตูรถจี๊ดเข้าสู่ห้องนอน
แล้วกูคัดไปดิเฮีย
พี่เอาอีกแล้ว
กู clutch king อะครับ เปิดหน้าต่างเนาะหน้าต่างเบดรูมตัวนึง
ขวาต่างต้องแตก
ผมไม่เล่นแล้ว
กูตาย รถจี๊ดอีกตัว
หน้าต่างแล้วก็รถจิ๊ด
ออกประตูบอกได้มีรถเหตุ
รถเหตุทอง
เข้ารถเหตุทองมั้ง
เป็นลูกพี่
เฟก มีแพ็กสองลูก เปิดลูกใหญ่ได้
แล้วกูให้คม
What the fuck
ตาดาบคือตรงไหนวะยะ
ก็ต่างทำอะไร
โดนเช็คอยู่แล้วบาเล็กอะ ที่บอก ดูข้างล่างอยู่ตรงนี้
มีตัวนึงนอกออฟฟิศมีอีกตัว ตัวท้าย
นอกฟิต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 นอกวอล์กอินอะ
ครับครับครับ
นอกอินแล้ว
ก็
โดนอะไรวะ
ครับมันกำเนิดอยู่ เอาไปสี่หัวพอ
ไอ้อะไรนะโต๊ะสนุก ให้กูเดานะ
โยนแฟลชเข้าไซเคียจัดเลยไซเคียจัดเลย
อยู่นี่
ตาย เฮ้ยโทษโทษโทษ
ล่างปูล่างปู
มันมีสองตัวนะ
ตายตัวนึงแฮกตาย
เฮ้ยเฮียอยู่บ้านมันเลยพี่
นอกเว้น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 ตัวนอกเว้นตัว เว้นเข้าแล้วเว้นเข้าแล้ว
อยู่หน้ากลัวอยู่หน้ากลัว ไม่เข้าวะ
กูดูเข้าแล้ว
โอ้ยเฮียนี่ เป็นเฮียอะไรวะเนี่ย
มันตี ไอ้มันตีตายระวังใคร
ไป
ใครตาย
เนี่ย
ตัวอยู่ข้างนอกต่างเทเลอร์พี่
ลงมาได้ลงมาได้ เดี๋ยวตามเดี๋ยวตาม
เอซุ รอคอน
หน้าต่างจริงต่าง
มีห้ามตัน
สองตัวอะไรมั้งเนี่ย
ผมล็อกมันกลับ ไม่อยู่บ้านกันเลย ใครยิงกูวะ
ต่อแล้วกันเลย
เชี่ย